ผ่านการรับรองจาก ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกในเรื่องของประสิทธิภาพในการยกกระชับ
ก็คือไอจะเป็นคนชอบถ่ายรูปมากเลยแล้วก็รู้สึกว่ากรอบหน้าเนี่ยค่ะไม่ค่อยชัดนะคะโปรแกรมที่หมออ้อแนะนำไอก็คือ MMFU นะคะ
ก็จะรู้สึกว่ามีแก้มอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็จะรู้สึกว่ากรอบหน้าเนี่ยไม่ชัดถ่ายรูปก็จะต้องหามุม
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาเรื่องของกรอบหน้าไม่ชัดแก้มห้อยตรงนี้ถ่ายรูปยังไงให้เป๊ะทุกมุมเจ้าเครื่องนี้เลย
ใช่
MMFU เครื่องนี้นะคะเทคโนโลยีที่เรียกว่าดีกว่า Hifu ห้าเท่าเลยซึ่งค่าพลังงานที่ลงเนี่ยลงทั้งจุดเล็กจุดใหญ่ ลงไปที่ชั้น SMAS ของเราทำให้ผลลัพธ์เนี่ยชัดเจนกว่า Hifu สมัยก่อนแน่นอนทุกเคสนะคะชอบมากๆเลยเพราะว่ารู้สึกได้ถึงผลลัพธ์ที่ทำแล้วเห็นทันทีเลยใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ต้องพักฟื้นแล้วก็ไม่มีรอยเขียวบวมช้ำอะไรไม่มีแผลผ่านการรับรองจาก
ค่ะ
ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกในเรื่องของประสิทธิภาพในการยกกระชับทำเสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะเจ็บมากไหมคะ
ค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะแล้วก็ไม่บวมไม่เขียวด้วย
แก้มก็จะดูเบาลงหน้าก็จะดูยกขึ้นก็หลังทำนะคะจะเห็นผลประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะหลังจากนั้นเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนจะเห็นผลชัดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ได้นาน หกถึงสิบสอง เดือนเลยทีเดียวแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตความสวยกันที่หนึ่งเดือนนะคะ